เอาอีกหนึ่งแต้มครับทราบครับครับ โอ้ วาด หาหกอีกแล้วครับ เอา ปลดได้ปลดเป็นบ่ล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับผมที่เข้ามารับชมครับผมวันนี้ มาหาปลาคือเก่าแล้วครับวันนี้เอาเรือมาลงนะครับ มากับ เซียน ซื้อยังก่อนอ้ายผมลืมเสื้อ ไอ้ลินเนาะครับเซียนลิน นะครับอยู่ในวาลินเท่านี้แหละเพิ่นจะมาตกปลาครับมาลาปลาโดพาเพิ่นมาลาปลาโดมื้อนั้นมาพอปลาโด ฝูงหนึ่งครับ ยิงไปสี่ห้าตัวก็เลยว่าพาเซียนเบ็ดเพิ่นนำมานำมื้อนี้ให้เพิ่นพายเรือ นะครับ เอาเรือคายักมานำ ให้อ้ายเราตีเบ็ดข้างล่างเดี๋ยวผมจะมุด น้ำนะครับมุด นะปะทะฝีมือกันเลย ตอนนี้อยู่ ไอ้ กุดไล่ครับกุดไล่ นะครับกุดไล่ น่าจะเป็นอำเภอกันทล่มไปละ ติดแม่น้ำมูลครับ มันต้องไม้นี้ต้องเอาเรือเขาครับ เรือเขาเขาไปไกลครับพาย เกือบเพิ่นละ เกือบกิโลเพิ่นละพายไป โอเคครับเดี๋ยวเอาของลงก่อน เรือลงก่อน เสียนมัน เสียนเสียนใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มันหมานครับมื้อนี้มันหมาน มาลองมึงครับเพิ่นว่าเพิ่นมาพ้อไว้ ว่าสิเป็นจังได มาถามเบิ่งกันครับ
ปลาปลานั้นมีแน่นอนว่าจะมีปัญญาเอามันบ่
แม่นครับผม
โอเคยกเรือซอยอายแล้วก่อน อ่านะครับ ลงเรือแล้ว อายเราพายเรือ
กำลังซ้อมกำลังซ้อมครับกำลังซ้อมพายเรืออยู่
ไม่เคยพายหน่อยเนาะ
บ่ครับบ่เคยพายจักเทื่อ
คายัก พายคายักเธอแหลกแล้ววะ ง่ายบ่พายง่ายบ่
โอ้ยง่ายกว่าเรือนั่นตัวนี้
มันเบาเนาะ
แม่นมันเบา
ไปบ่ไกลแล้วครับประมาณ กิโลหนึ่ง <laughs>
ไป
แต่ลอยน้ำก็จะโอ้ยไปหอดบุ้งแห้งหมดละ ลมแห้งกัดเปรียบเหยื่อ ตีปลาโดแถวนี้นะครับได้ปลาบัวนี่แหละ ตกสิบด จากนี้เราก็ไปลุยกันเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นป่าบัว สิหกแหน่จักหน่อยแต่ว่า น้ำใสครับตรงนี้ หมุนสาลายครับ สาลายสาลายหางกระรอก หมุนมาปึ๊บ มาพอ ชะโดน้อยครับ ที่จริงก็บ่อยากยิงน้องปานใดครับเพราะว่า มันยังตัวน้อยอยู่ครับ ขอประกันความสำเร็จก่อนครับ เดี๋ยวแห้วครับกันแห้วไว้ก่อน เอา ขอก่อนตัวหนึ่งก่อนครับ บักเข้าไปเรียบร้อยครับ เฮ็ดจั่งใดได้ครับมาพอตัวแรก เอาไว้ก่อนครับ อย่างน้อยก็พอได้กับข้าว ที่เหลือได้บ่ได้ก็ค่อยว่ากันครับ เป็นตัวบ่ครับ ตัวประมาณ ใหญ่กว่าแขนหน่อยนึงครับ ถือว่าพอได้ต้มครับนี่ กันแห้วไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยครับ เบิ่งตัวต่อไป ตอนนี้มาพ้อฝูงปลากระสูบครับ เลือกตัวใหญ่จัดไว้ก่อนครับกันแห้วครับ ว่าจะเป็นปลา ถือว่าปลาเนื้อดีครับปลากระสูบเอาไปเฮ็ดหยังก็แซ่บครับไปลาบไปก้อยไป ไปนึ่งเนาะครับเนาะปลากระสูบเป็นปลาเนื้อดีนะครับแค่แต่กลางมันหลายแค่นั้นนะครับแต่ว่าอ้ายเราว่าว่าแต่พ่อจัดมาโลดอ่าเดี๋ยวอ้ายจะ เอาไปเฮ็ดเอาไปก้อยแล้ววะ ผมก็จัดให้นะครับตามคำขอ นะตอนนี้ก็พอได้ปลาหน่อยไว้ก่อนครับว่านพอของใหญ่ นะครับดำน้ำมาไกลเติบ หลังจากนั้นสักพักหนึ่งแบต โกโปร ของผมก็หมดนะครับก็เลยบ่ได้ไถตะไถใต้น้ำต่อนะครับเพราะแต่แบตเบิดเท่านั้นนะครับ
ได้ได้เนาะ เออ
มาพ้อปลาชะโดใหญ่ครับ
แต้มครับแต้มที่สามครับ ปลาโดครับปลาโดบ่เหี้ยวบ่เหี้ยว เกือบเหี้ยว เกือบท่อขาด เออโอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาก็เดี๋ยวต่ออีกจักหน่อยครับทราบครับ โอเคครับ เอาอีกหนึ่งแต้มครับทราบครับครับโอ้ วาด หาหกนี่แล้วครับ เอา ปวดได้ปวดเป็ดบ่ล่ะ
โอ้นี่ก็ได้ ดินมาละ
เดี๋ยวผมปวดให้
เดี๋ยวก่อน อยู่บ่ล่ะบ่ดินตกน้ำมีเชือกบ่ มีเชือกมัดบ่ เชือกมัด
อยู่อยู่หรอก อีก
ที่บ่อยู่ได้ดินดินอยู่นี่
เสียบ ปีกปลาไปดิ
โอ้มัดเชือกให้แน่ มัดเชือกให้แน่
ฮะ
ไม่ปลา มาแม่ นี่มันจับแม่ มันก็อยู่ในเรือตัว
จับปลาไว้ เอา
โอเคครับผลงานร่วมมือนี้ จากน้ำนะครับ โอ้เกือบเตี๋ยว <laughs> เกือบผ้าอายมาเหี่ยวอีก วาดเหี่ยวครับมือนี้เอาแกมือได้ นะครับ พุดไล่ครับพุดไล่
มันครับมันมันนี่มัน
ไอ้ มันมันมัน
มันนิดหน่อย
ครับผมมือนี้ก็คือขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะ มือหน้าว่ากันไหมครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำนะครับผม โอเคครับ เก็บเรือก่อนเฮาบัดนี้